วันนี้เราอยู่ที่สระบุรีนะครับผมอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลันนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงกระบวนการเชื่อม migmag เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายคนยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ลึกซึ้งกันมากนะครับผมดังนั้นถ้าใครอยากจะเชื่อมบางทีการเชื่อมเริ่มต้นด้วยการเชื่อม migmag เนี่ยอาจจะทำให้คุณได้งานที่มากก็ได้ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคือกระบวนการเชื่อม migmag คืออะไรนั่นเองครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับกระบวนการเชื่อม migmag ที่หลายคนเข้าใจผิดและยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ วันนี้ migmag คืออะไรนะครับ migmag นะครับชื่อเต็มของมันเนี่ยมันประกอบด้วยสองส่วนก็คือ MIG กับ MAG นะครับและอาจจะพ่วงถึง flux core ด้วยแต่ขอแยกพูดเป็นหัวข้อ flux core ต่างหากแล้วกันเนาะ MIG ก็คือ Manual Inert Gas กระบวนการเชื่อมโดยใช้แก๊สโดยใช้แก๊ส inert นะครับ แล้วก็ MAG ก็คือ Manual Active Gas ก็คือกระบวนการเชื่อมที่ใช้แก๊ส Active ในการเชื่อมนะครับหรือแก๊ส Active ตัวนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ซี โอ ทู นั่นเองบางครั้งกระบวนการเชื่อมนี้เราก็จะเรียกว่าการเชื่อม ซี โอ ทู นะครับผมทีนี้ migmag เนี่ยมันเกิดมาทีหลังของ mma mma มันเกิดขึ้นมาก่อนแล้วมันมีปัญหาหลายอย่างหรือมันแก้โจทย์ปัญหาบางอย่างไม่ได้อย่างเช่นการเชื่อมยากของ mma หรือ mma ไม่สามารถเชื่อมได้อย่างรวดเร็วมันถึงเกิดกระบวนการเชื่อม migmag ขึ้นมาดังนั้น migmag โดย first choice ของมันคือกระบวนการเชื่อมได้เร็วแล้วก็ง่ายนั่นเองนะครับผมมันถึงเกิดมาดังนั้นใครถ้าเกิดว่าอยากจะได้เร็วและง่ายก็ควรที่จะหันมาทางส่วนของ migmag ก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นมากกว่าดังนั้นพอมันเชื่อมง่ายเชื่อมเร็วเนี่ยก็คือว่ามันก็เลยทำให้งานบางอย่างเนี่ยมันเหมาะสมกับ migmag มากจริงๆแต่บางอย่างมันก็ไม่เหมาะสมนะครับผมมันก็มีข้อเอ่อเขาเรียกว่าข้อแตกต่างอยู่เนาะ เรามาดูกันว่า migmag เนี่ยมันเหมาะกับงานประเภทไหนบ้างนะครับเหมือนเดิมนะครับ migmag มีมานานแต่ว่ามีมานานน่าจะหลักสิบปีนะครับผมแต่ว่าก็คือประวัติมันก็จะน้อยกว่า mma เยอะนะครับมีสามารถเชื่อมได้ทั้งงานทั่วไปนะครับและงานสำคัญในระดับการเชื่อมท่อนะครับก็สามารถเอาไปใช้ในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นงานสำคัญก็ต้องมีองค์ความรู้เยอะนิดนึงนะครับผมทีนี้มี มีลวดที่ใช้ในการเลือกใช้น้อยกว่า mma นะครับผมมันไม่มีลวดที่เป็นลักษณะเชื่อมขึ้นเชื่อมลงอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วลวดของ migmag เองนะครับก็จะเป็นลวดที่เป็นลักษณะแรงดึงสูงนะครับผมลวดที่มีความแข็งแรงนะครับดังนั้นมันมันก็เลยเอาไปใช้กับงานที่สำคัญได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ MIG/MAG เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ที่มากกว่า mma mma มีเครื่องหนึ่งตัว มีหัวเชื่อม มีสายกาวจบนะครับผม แต่ migmag ไม่ใช่ migmag อุปกรณ์ควบเขาเรียกว่าอุปกรณ์ควบครับมันต้องมีปืนเชื่อมนะครับ จะต้องมีสายกาวเหมือนกัน จะต้องมีถังแก๊ส จะต้องมีเกจจะต้องมี roller ในการขับลวด เห็นไหมครับ อุปกรณ์ควบมันจะเยอะกว่านั่นเองนะครับ แต่มันก็สามารถเชื่อมได้ทั้งตรงส่วนของโลหะเหล็ก สแตนเลสและก็อลูมิเนียมนะครับผม แต่ว่าใน detail ต่างๆ มันก็จะมีแยกย่อยเข้าไปอีกนะครับ ใช้ในส่วนของทั้งในโรงงานก็ได้นะครับผม จริงๆแล้วมันเป็นโรงงานเป็นหลักนะครับ ซึ่งมันเกิดมาจากในโรงงานก่อน และตอนหลังๆ พอมีคำว่า ดี ไอ วาย เข้ามาปุ๊บมันถึงแพร่กระจายมาตรงส่วนของงาน ดี ไอ วาย งานตามบ้านของเรานะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยจะเหมาะกับไฟที่ต้องใช้ไฟปั่นเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า มันมีมอเตอร์นะครับ มีชุดขับมอเตอร์ ดังนั้นมันต้องการกระแสที่ค่อนข้าง เสถียรพอสมควร ถามว่าเอาไปใช้ไฟปั่นไฟโซลาร์เซลล์ได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหามากกว่านั่นเองนะครับผมตรงส่วนของมอเตอร์เนาะ ดังนั้น มันจะเหมาะกับงานเฟอร์งานที่ต้องการความรวดเร็วนะครับผมงานที่ต้องทำปริมาณมากๆเนี่ยจะเหมาะกับมันมากนะครับ และก็อีกอันหนึ่งความง่ายก็ต้องแลกกับราคาที่จะต้องจ่ายนะครับ ราคาเริ่มต้นของ migmag ก็เริ่มตั้งแต่ที่ประมาณ ห้าพัน ไปจนถึง สองหมื่น เลยนะครับผมซึ่งสังเกตว่าสเกลมันจะค่อนข้างต่างกันนะครับผมดังนั้นเหมือนกับว่าเราจ่ายตังค์เพื่อซื้อความง่ายในการเชื่อมนั่นเองครับ ทีนี้จริงๆแล้ว migmag เนี่ยมันมันง่ายในการเชื่อมนะครับ แต่มันก็มีความยาก เสริมเข้ามาเหมือนกัน อย่างเช่นหนึ่งนะครับผมเราจะต้องเข้าใจกระบวนการในการปรับ setting ของเครื่องมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ mma เราปรับกระแสตามความหนาของชิ้นงาน มีปุ่มเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ แต่ migmag ไม่ใช่ มันจะต้องเป็นการ balance ระหว่างความเร็ว balance ระหว่างโวลต์นะครับผมไหนจะต้อง balance กับแก๊สนะครับผมที่จะต้องให้ทุกอย่างสัมพันธ์กัน มันมีส่วนที่ปรับมากกว่านั่นเองนะครับผมและเนื่องจากมันมีอุปกรณ์ควบเยอะนะครับ เราก็จะเจอปัญหาจุกจิกเยอะเหมือนกันนะครับผมบางทีมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับผมเพียงแต่ว่ามันมีเยอะกว่านั่นเอง เพราะมันซับซ้อนกว่านะครับ อย่างเช่น ลืมเปิดแก๊สนะครับ สายแก๊สรั่วแก๊สหมดกระทันหัน flow แก๊สน้อยเกินไปนะครับ หรือหัวทิปตันเนี่ยสังเกตว่าปัญหามันไม่ได้ใหญ่นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เยอะกว่า mma นั่นเองนะครับผมแล้วก็อะไหล่สิ้นเปลืองนะครับผมอะไหล่สิ้นเปลืองก็มีมากกว่าของ mma นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวทิปนะครับแล้วก็ตัวส่วนของ nozzle นะครับซึ่งต้องสต็อกไว้เยอะๆหน่อย เพราะว่าบางทีมันใช้ครั้งเดียวแล้วก็พังเลยก็มีนะครับ มันมีความสิ้นเปลืองมากกว่าของ mma นะครับผมไหนจะ liner นะครับผมไหนจะระบบแก๊สที่จะต้องมี มีตัวรองนะครับผมหรือว่าพอล้มไปปุ๊บมีกระบอกแก้วแตกอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันต้องอะไรอะไรพวกนี้ต้องสำรองไว้หมดเลยนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าความยากของ migmag ก็คือความไม่เข้าใจเรื่องแก๊สนะครับการมีความไม่เข้าใจเรื่องแก๊สแก๊สในงานเชื่อมมันจะระเบิดหรือเปล่านะครับผมอ่าอันนี้ก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นข้อกังวลที่ทำให้คนไม่กล้าใช้ migmag นั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วมันก็มีความน่ากลัวครับแต่เรื่องระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องกลัวคือแรงดันของแก๊สที่มากกว่านะครับผมเสร็จแล้วก็คือเอ่อมันจะต้องเข้าใจถึงความสำคัญนะครับผมว่าทำไมจะต้องใช้แก๊สในงานเชื่อมในขณะที่ mma เฮ้ยมันไม่ต้องมีแก๊สนี่หว่าและทำไม migmag ถึงมีแก๊สนะครับผมถ้าเกิดเราไม่เข้าใจจุดนี้ตัวนี้แหละก็จะเป็นปัญหาของเราเองนะครับ นอกจากนั้นข้อสุดท้ายก็คือว่าความยากในการหาแก๊สในแต่ละพื้นที่นะครับผมบ้านนอกในเมืองอาจจะไม่เท่าไหร่ในตัวอำเภอในตัวจังหวัดอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอำเภอที่ไกลจากตัวจังหวัดมากๆเนี่ยอันนี้อาจจะมีปัญหาในการหาแก๊สได้ยากก็เป็นไปได้หรือบางครั้งหาไม่ยากนะครับแต่ว่าแก๊สที่เราอยากได้ไม่มีอย่างเช่นเราอยากได้ก๊าซ ซี โอ ทู แต่ที่ร้านมีแต่อาร์กอนกับออกซิเจนอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือความยากของ migmag นั่นเองนอกจากนั้นเราอาจจะเจอสายที่ยาวไม่ได้อีกนะครับมันไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือน mma เห็นไหมครับพวกนี้เป็นปัญหาทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงส่วนของงบประมาณของ migmag นะครับควรเริ่มต้นที่เท่าไหร่อย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าถ้าเกิดเราจะอยากได้การเชื่อมที่ง่ายเราก็ต้องยอมจ่ายส่วนที่จะง่ายนั้นนะครับผมก็คือจ่ายตังค์ซื้อความง่ายนั่นเองนะครับดังนั้นผู้เริ่มต้นนะครับผู้เริ่มต้นเนี่ยก็จะ สตาร์ทค่อนข้างสูงหน่อยอาจจะสตาร์ทที่ ห้าพัน จนถึง เก้าพัน สำหรับมือใหม่นะครับผมอันนี้เราก็จะได้เครื่องที่มีความทนทานในระดับหนึ่งถ้าใช้มือเดียวนี่ได้นะครับผมแล้วก็คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่รักเครื่องมือหน่อยมันก็มีความทนทานใช้ในบ้านได้เหมือนกันนะครับผมต่อไปถ้าเป็นระดับเกรดของผู้รับเหมาเนี่ยอยากจะให้แนะนำที่ระดับ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับผมก็คือสิ่งที่เราจะได้คือรับการได้สบายใจการันตีว่าไม่พังหน้างานแน่ๆสามารถหอบหิ้วทุลักทุเลนะครับไปใช้นอกสถานที่สมบุกสมบันได้นิดหน่อยนะครับผมตรงส่วนเนี้ยมันก็ทำให้เราสบายใจและได้ประกันที่ที่แน่นอนนั่นเองนะครับและก็สุดท้ายก็คือเกรดอุตสาหกรรมเกรดผู้รับเหมาต่างๆจะแนะนำให้เครื่องที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับสิ่งนี้เราจะได้ประกันยาวๆเลยเครื่องที่มีความทนทานนะครับผมทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำไปเลยนะครับผมตรงส่วนนี้นี่คืองบประมาณเริ่มต้นของ migmag สังเกตว่ามันจะประมาณสักสองหรือ สอง สาม เท่าของราคา mma ที่เราต้องจ่ายเพื่อซื้อกับความง่ายนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับผม migmag เหมาะกับใครนะครับ จริงๆแล้ว migmag migmag เหมาะกับทุกคนถ้าเกิดเรามีงบประมาณในการจ่ายนะครับ มันมีเป็นเครื่องที่สามารถเชื่อมได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับ setting แล้วก็อุปกรณ์ควบนิดหน่อยนะครับผม อันนี้มันจะทำให้เราสามารถทำงานและก็มีชิ้นงานออกมาได้เรื่อยๆนะครับผมและ migmag ควรเป็นอะไรที่ทำในปริมาณชิ้นงานที่เยอะๆ จะเหมาะกับมันมากเลยนะครับผมงานที่ได้ออกมาเร็วนะครับ ผลงานออกมาดีรอยเชื่อมเนี่ยเนียนกิ๊กนะครับผมและก็ความเร็วในปริมาณงานที่จะทำได้เยอะขึ้นในเวลาที่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับเครื่อง migmag นะครับผมดังนั้นถ้าใครอยากสนใจใครมีงบประมาณเพียงพอ ในชั่วโมงนี้ครูโจก็ยังเชียร์ให้กระบวนการเชื่อม migmag นะครับผมในระบบการใช้แก๊สในการเชื่อมอยู่นะครับผมและในตอนหน้าเราอาจจะพูดถึงเรื่อง flux core หรือเชื่อม TIG กัน อย่าลืมติดตามครูโจ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโจทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีคำถามสอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับครูโจก็จะทยอยตอบเรื่อยๆนะครับ วันนี้พอแค่นี้หวังว่าคงได้ประโยชน์กันนะครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ